สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆ กับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนกาแฟค่ะ สูตรเค้กชิฟฟ่อนกาแฟเนื้อนุ่ม ตกแต่งด้วยธัญพืช ประกอบด้วย เมล็ดฟักทอง ลูกเกด และอัลมอนด์สไลด์ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็มาแช่ลูกเกดก่อนค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปในลูกเกด จากนั้นแช่ไว้ 15-20 นาที เมื่อครบเวลาก็นำไปเทน้ำออก พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปเรามาผสมนมกาแฟค่ะ ผสมผงกาแฟและนมอุ่นให้เข้ากัน จากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปเรามาทำการแยกไข่ค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 3 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะ และควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่ เค้กจะได้ไม่คาว ไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายด้วยค่ะ แยกไข่เสร็จแล้วเราไปทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดง ตามด้วยนมกาแฟค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนเข้ากันดี ต่อไปก็ใส่น้ำมันค่ะ ตามด้วยกลิ่นกาแฟ สามารถใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันคาโนล่า น้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ กลิ่นกาแฟจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อน จากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในชามส่วนผสมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว คนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวจำนวน 3 ฟองที่เราแยกไว้ในตอนต้น เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ โดยแบ่งใส่ 3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดค่ะ เมื่อใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็ตีไข่ขาวต่อ ตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดปานกลาง ปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะ ต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ โดยทยอยนำไข่ขาวมาผสม 3 รอบค่ะ แต่ละรอบก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรทำนาน เพราะหากคนนานก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบได้ค่ะ วิธีการคนตะล่อมสามารถใช้ได้ทั้งตะกร้อมือและไม้พายนะคะ ตามที่แต่ละคนถนัดค่ะ หรือจะใช้ทั้งสองอย่างอย่างแจ็คก็สามารถทำได้ค่ะ เอาที่เราถนัดเลยนะคะ คนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วเราไปตักใส่พิมพ์เลยค่ะ ใช้ถ้วยขันข้าวขนาด 8 เซน จากนั้นวางกระดาษจีบเบอร์ 3220 แล้วตักส่วนผสมใส่ลงไปค่ะ แต่ละถ้วยจะใส่น้ำหนักอยู่ที่ 44-45 กรัมค่ะ สูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมด 12 ถ้วยพอดีค่ะ ตักใส่ถ้วยจนครบแล้วให้กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะ จากนั้นมาโรยธัญพืชค่ะ ก็จะโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ก่อนนะคะ จนครบทุกถ้วย อัลมอนด์สไลด์ให้เรานำไปอบก่อนนะคะ เมื่อโรยอัลมอนด์สไลด์หมดแล้วเราก็จะโรยด้วยเมล็ดฟักทองค่ะ เมล็ดฟักทองแจ็คก็จะนำไปอบก่อนเหมือนกันค่ะ โรยเมล็ดฟักทองให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะ มากน้อยตามชอบ จากนั้นต่อด้วยลูกเกดค่ะ ลูกเกดที่เราแช่น้ำร้อนไว้แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ นำมาตกแต่งให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะ จากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 160 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม จะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะ จะใช้เวลาที่ 18 นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ เมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกมาค่ะ กระแทกพิมพ์เบาๆ เพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นเราก็พักเขาไว้ให้เย็นโดยการคว่ำไว้บนตะแกรงค่ะ เมื่อเค้กเย็นแล้วเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะ เนื้อเค้กที่ได้มีความนุ่มมากค่ะ แล้วก็หอม หน้าไม่ยุบก้นไม่หดนะคะ สูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อย รสชาติหวานกำลังดีค่ะ ถ้าใครอยากลองทำเค้กชิฟฟ่อนง่ายๆ ก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ จะทำแจกเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน ญาติญาติ หรือว่าจะทำขายก็สามารถทำได้ค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ค่ะ จะทดลองเก็บไว้นอกตู้เย็น 2 วันก็ยังไม่เสียค่ะ แต่ถ้าอยากเก็บได้หลายวันก็แนะนำให้แช่ตู้เย็นค่ะ สูตรนี้แช่เย็นแล้วก็ยังไม่แข็งนะคะ สำหรับใครที่ทำขายจะได้ทดลองการใส่กล่องขนาด 8 เซนก็สามารถใส่ได้พอดีค่ะ ขายในราคากล่องละ 15 บาทก็ได้กำไรแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ